ส่วนมากในเมืองเขาซื้อสดมากกว่า
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกบางทีมันอาจจะประกาศขายไปแต่ว่าถ้ารู้ว่ามันผ่อนไม่ไหวมันก็ปล่อยหรือมันก็กลายเป็นหนี้ศูนย์เจ้าของตึก
ไม่มีคนผ่อนเท่าไหร่
ซวยดิ
เหรอ
เพราะกูไม่ผ่อนแล้วไง กูไม่เอามึงเลยนะ
เขาแล้วเขาต้องโดนธนาคาร
ฟ้องเอาดิ
ฟ้องคนที่ผ่อน
ตึกกับฟ้องคนที่ผ่อนใช่
อื
บางคนก็แลกไง
ม อืม
บางคนมันก็แลกก็สู้คดีว่าอะไรวะ ก็กูอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ มันทำอย่างนี้อ่ะก็ว่าไปใช่ไหมมันกลายเป็นหนี้ศูนย์ได้หมดเลยนะ
อืม
ผมมองไป
ใช่
ตอนที่ผมเดินออกมาหน้าบ้านแล้วแบบเพิ่งหยุด สั่นอะทำไมรู้ไหม ผมคิดว่า ในเมืองมันจะเป็นยังไงบ้างวะนั่นไง โกลาหลเลยเห็นไหม ข่าวออกทุกอย่าง
ระหนมากรถติดทุกช่องทาง
โอ้โห
ขยับไม่ได้เลยวันนั้นน่ะผมอ่ะ ขนาดมอเตอร์ไซค์เนี่ย
พี่จะบอกให้ว่า
ขนาดมอไซค์ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้โหแดงทั้งแถบ
พี่เอื้อมมันเป็นวันที่ โกลาหลวิกฤตที่สุดในประเทศไทยแล้ว
อ่ะจุดศูนย์กลางอนุสาวรีย์ใช่ไหมจุดศูนย์กลางอนุสาวรีย์รัศมี10
ตั้งแต่เกิดมา
เมตร10 โลอ่ะ
เออ
ติดหมด
ติดหมดนี่ไปไหนไม่ได้
ใช่ แล้วคนยืนข้างริมถนนเต็มไปหมด
แล้ววันนั้นผมก็
รถไฟฟ้าปิด
ร้านก็บอกว่าพี่กบไม่ต้องมาแล้วมาก็ไม่ทันหรอกบอกเออจะบอกว่าวันนี้งดวงไปก่อน ผู้จัดการอยู่ตรงหลักสี่วิ่งเข้าไปทองหล่อเลยไปอยู่ตรงสุทธิสารต้องดูคนกลับบ้านไปไม่ได้แล้วมันไม่ไหวมันไม่ไหว เพราะรถไฟฟ้าก็ปิดทางด่วนปิดเลย
ใช่
พังหมด
รถไฟฟ้าปิด
รถไฟฟ้าเป็นเหมือนเปเลยอ่ะ
แล้วนั่นไง
ใช่
มีความแข็งแรงก็น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วคนก็กลัวหายเลย
หนูจ๋าสวยงามเลยหนูดูสี่นิ้ว
สวยมาก
อ่า
เล็บไม่เคยสวยขนาดนี้มาก่อน
อ่าเดี๋ยวหนูฟังนะ
บางคนไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่แล้ว
ครับ
นิ้วชี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยาว
ครับ
พอนิ้วตรงนี้ยาวเนี่ยมันจะ โดนชนกับรองเท้ามันก็จะทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นหนังหนา
ครับ
เฮ้ย
ถ้ามีหนังหนามันจะมีเนื้อหนาอยู่ตรงนี้ทันทีก็คือแบบนี้
อ่า
นี่อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้หนูยังไม่เป็นตาปลา
ครับ
เดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนี่
อ่า
พี่เอื้อมแต่นิ้วชี้เขายาวนะ
นิ้วยาวข้อเสีย
ชี้เขายาวนิ้วโป้งเออ
นิ้วยาวของคน นิ้วชี้ยาวของคนข้อเสียคือจะมีหนังด้านตรงนี้
อืม
กับมีเนื้ออยู่ตรงนี้
อ๋อตรงข้อ
ใช่ หนูจะต้องตัดออก
เพราะว่าที่บอกว่ามีหนังอยู่ข้างบนเพราะว่ามันไปชนรองเท้า
แค่หนีบหนังทิ้ง ใช่
ใช่ไหมอันนี้นิ้วชี้เขายาวกว่านิ้วโป้ง
อืมแค่นี้
สองข้างเลยนะเออว่ะเออนี่ไงพี่เห็นไหม เห็นไหม
อือหือ
ดูแล้วดูนิ้วพี่ดิ
ของพี่เรียงเนี่ยโป้งยาวสุด
มันหล่นมานิ้วโป้งหมด เออนี่อันนี้ต่างคน ดีนะเป็นข้างเดียว อันนี้เขาบอกว่าช็อกกำแพงแยกต่อหน้าโอ้โหก็แยกกันไปแต่งกันแล้ว พี่ก็วิ่งเร็วมากเลยพี่นั่งอยู่นี่เพื่อบอก
พี่นึกว่าเส้นเลือดในสมองพี่แตก
ไอ้นี่คอนโดตรงห้วยขวางเนี่ย
ใช่
เมื่อวานผมก็ไปมา
เนี่ยดูแหกขนาดนั้นใครจะอยู่วะเหี้ย
ใช่
หนู พี่เอื้อมงัดเล็บอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีดอยู่อย่างเงี้ย มีดเลื้อยอยู่อย่างเงี้ย
เอ๊ะทำไมมันเลื้อยอ่ะ
พี่นึกว่าพี่เส้นเลือดในสมองแตก
เรื่องของเรื่องของ ไม่แตกหรอก
เหวี่ยง โลกเหวี่ยง
ก็ใครจะไปรู้ว่า ก็มีดมันเลื่อนไปข้างหน้าเองอ่ะ
เอ๊ะกูทำอะไรวะ
ใช่
กูมึนหรือเปล่าอะไรเงี้ย โหเนี่ย
โอ้โห
แยกอยู่ครึ่งเซนเลยนะ5 มิลเนี่ย
เยอะนะถือว่าเยอะนะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆ
มันลามอยู่แล้วแหละ
ธรรมดา มันก็ต้องมีการ เสียหายกันบ้างนะ
บางคนวิ่งลงมาผ้าขนหนูผืนเดียวนั่งสาร น้องผู้ชายดาราใครไม่รู้
มีใช่ไหม
ออกมาจากโรงแรมมาเดแล้วก็มีสาวอีกคนต้องใส่ผ้าขนหนูเหมือนกันเห็นผมเห็นในรูป
อืม
โอ้ติดโรงแรมม่านรูดไม่ต้องออกมาหรอก
อยู่อะ
มันไม่ได้ที่สูง
ตกใจผมว่าตกใจอ่ะ
เขาบอกว่าตึก40ผมลงมาอย่างไวเลย ถึงชั้นหนึ่ง
เออ ใคร
ก็คนนั้นแหละ
ไอ้ที่บอกนุ่งไว้ตัวเหรอ มึงนุ่งเกงบ็อกเซอร์ยังจะดีสักกว่า คว้าไม่ทันแล้วตอน
เอ้าบางทีหา
นั้นคว้าโทรศัพท์ได้ก็วิ่งกันหมดอะผมบอกให้เลย พี่เอื้อมคว้าโทรศัพท์ป่ะ
อะไรนะ
โทรศัพท์คว้าออกไปด้วยป่ะตอนวิ่งอ่ะ
ไม่ได้คว้า เออพี่ไม่ได้คว้าเลย แต่ลูกค้าพี่มีสตินะเขาหยิบกระเป๋าไปพี่ไม่ได้คว้าอะไรเลย
อืม แต่พุทธนี่วันวันหนึ่งนี่อยู่กับข่าวนะ พูดทั้งวันเลยนะตอนดึกก็อยู่ถึงดึกเหมือนกันนะ
อันนี้พี่เอื้อมดูย้อนหลังพี่เอื้อมชอบดูย้อนหลังใช
เอ้าอันนี้ย้อนหลังไลฟ์เนี่ย่
พี่ดูย้อนหลังเพราะว่ากลางคืน3 ทุ่มพี่ก็นอนแล้ว
ก็เห็นมันขึ้นไลฟ์อยู่
เปล่าค่ะ
เหรอผมก็นึกว่า
อันนี้ย้อนหลัง
รปภ อ๋อเหมือนลุง
บางคนก็น่ารักนะตะโกนถามว่า
KFC บางทีก็บอกเออไปแจกคน
ใครไปเส้นนี้บ้างติดรถไปได้นะโหแบบน่ารักอ่ะ
เออ เออเออใครมีกระบะเนี่ยเอาไปขึ้นเร็วจะไปเนี่ยก็ว่าไปนะช่วยไปนะ
อืม
แต่มันก็ไปไหนไม่ได้เลยพี่เอื้อม มันไปไหนไม่ได้อะ
ถ้าคนเล็บหนาค่ะลูกหนังมันจะเยอะหนังมันจะอัดอยู่อย่างนี้มันก็เลยทำให้เล็บเราไม่สามารถที่จะยาวออกมาได้มันเลยทำให้เรากลายเป็นเล็บห่อเล็บม้วนนะคะ นี่หนูดู
ขึ้นเป็นหลังคาเลยอะ
หนูดูหนัง ต้องอย่างนี้หรอก
หนังหนังเลยนั่นน่ะ
ก็ถ้าคนเป็นเล็บหนาเล็บห่อมันจะเป็นอย่างนี้ที่จะต้องเลาะหนังออกโล่งไหม สะอาดไหม สะอาดไหม ดู
ใช่
นี่หนังตรงนี้ต้องเอาออกนิดนึง
มาก
เรียบ 10